สวัสดีนะฮะทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ยกถวายนะครับยกถวายเลยนะครับยกถวายเลย วางโทรศัพท์ก่อนแล้วยกถวายท่านนะฮะเดี๋ยวเสียเวลานะครับขอบคุณครับ นั่งไม่ได้ไม่เป็นไรฮะนั่งไม่ได้ยืนนะครับยืนนะยืนแล้วก้มหน่อยฮะ ยกเลยนะยกเลยนี่เดี๋ยวไปเอาภาพจากทั่วไทยนิวเลยนะ นำเสนอฟรีไม่ต้องกลัวไป capture เอาได้เลยนะฮะ สวัสดีพี่น้องชาว หัวหินนะฮะทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะฮะ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะครับ เดินธุดงค์ออกจากวัดไกลกังวลมาได้ประมาณ300 เมตรแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วนี่นั่งกันตลอดนะฮะสุดลูกหูลูกตาเลยฮะพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่นะฮะ ดูนะฮะดูไกลๆนั่นนะครับโอ้โหคนนั่งกันตลอดแถวเลย นี่ไม่มีที่ว่างให้เดินไปฉี่หลังตึกเลยนะนั่งกันแน่นจริงๆ โอ้โหสุดยอดนะฮะ นี่ฮะมากวาดต้องกวาดเดินไวหน่อยครับไวหน่อยนะครับกวาดไวหน่อยท่านมาแล้วครับเดี๋ยวฝุ่นไปโดนนะ ไปก่อนครับไวเลยครับท่านเดินไวกว่านี้นะฮะกวาดช้าไปหน่อยแหมนี่ฮะมากวาดถนนกันโอ้อนุโมทนาบุญด้วย จิตใจงดงามจริงๆเอ้าเจ้าหน้าที่ทางหลวงก็มานำขบวนด้วยโอ้โหขอบคุณมาก เนี่ยมากันโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆนะฮะวันนี้ ทั้งทางหลวงทั้งเจ้าที่สภ.หัวหินทั้งฝ่ายปกครองอำเภอหัวหินนะครับแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยมีมูลที่เพชรเกษมหัวหิน มูลที่สว่างหัวหินนะฮะธรรมสถาน โอ้โหบรรยากาศยามเช้าที่หัวหินนี่ผมจะบอกว่าไม่ได้ว่าจังหวัดอื่นคนน้อยนะแต่หัวหินคนเยอะจริงๆนะฮะอำเภอหัวหินนี่คนเยอะมากจริงๆโอ้โหล้นศาลากันมาตั้งแต่เช้ายันมืดนะฮะเหลือเชื่อนะฮะ แล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยริมถนนนี่ ต้องบอกเลยไม่มีที่เว้นให้เดินไปฉี่เลยเยอะจริงๆนี่ตลอด แถวเลย นะฮะแหมเขาก็ยินดีกันนะมานั่งรอแต่เช้ามืดกันนะฮะบางคนเนี่ย อ้าวใครที่รับฟังอยู่นะฮะ หรือรับชมอยู่อ้าวผมจะบอกให้กำหนดการคร่าวๆนะฮะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะฮะ ตี 4นะครับ ตี 4เนี่ยทำวัดเช้านะครับ หลวงตาท่านทำวัดเช้าตอนตี 4นะครับแล้วก็ให้สนทนาธรรมมาถ่ายลงถ่ายรูปได้ท่านเมตตานะฮะ ประมาณตี 5:45เนี่ยนะครับท่านจะออกบิณฑบาตนะครับ ออกบิณฑบาตตี 5:45แล้วก็ จะพิจารณาฉันอาหารเช้านะฉันภัตตาหารเช้าเสร็จท่านก็จะเริ่มออกจาริกธุดงค์ นะเวลาก็ประมาณ 7 โมงโดยประมาณนะครับ หรืออาจจะก่อน 6 โมงก่อน 7 โมงไม่กี่นาทีหรืออาจจะ 7 โมง ไปแล้วไม่กี่นาทีนะฮะ ท่านฉันมื้อเดียวนะฮะฉันเฉพาะที่ท่านรับบิณฑบาตตอนเช้ามื้อเดียว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ แหมอัดฉีดหน้าดูวันนี้ต้องเดินกันคึกแน่ๆนะฮะนี่เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะนำเครื่องดื่มชูกำลังมาเสิร์ฟให้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ วางก่อนครับวางก่อนแหมบางคนนี่นะครับหลวงตาท่านเดินมาแล้วก็ไม่ยอมยกของนะฮะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายซะแล้วอ๋อ ท่านก็ต้องมานั่งรอเสียเวลาคนอื่นเขารออยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ โทรศัพท์ต้องวางก่อนนะจ๊ะอ้าวคุณแม่เดี๋ยวไปดูในเพจเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้อ้าวเพจทั่วไทยนิวไป capture เอา แชะไปแล้วแชะแชะแชะสี่แชะเลยนะเดี๋ยวไปดึงเอา แหมหลายคนก็อยากได้รูป ตีสี่ไปเลยนะฮะไปทำวัดเช้าเสร็จถ่ายรูปกับท่านเลย ถ้าผมถ่ายให้ได้ผมก็ถ่ายนะฮะถ้าผมถ่ายไม่ได้ก็ต้อง มา capture เอาแล้วกันนะฮะจากการไลฟ์สดหรือผมอาจจะเดินถ่ายรูปนะฮะเดินถ่ายคลิปแล้วก็ไปอัพโหลด โอ้โหนี่ฮะเจ้าที่อาสาสมัครนำรถมาช่วยกันนี่ <laughs> โอ้โหเป็น10 กว่าคัน มาวันนี้นี่หัวหินร่วมใจจริงๆนะฮะ แม่สุดยอดจริง มากันโดยไม่ได้นัดหมายตำรวจทั้งทางหลวง ทั้งเจ้าที่สภ.หัวหิน หน่วยกู้ภัยทุกหน่วยที่มีในหัวหินนะฮะเจ้าที่ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านกำนัน ปลัดอำเภอนี่นำทีมมาแล้วฮะนี่ท่านปลัดอำเภอฮะโอ้ขอบคุณมากฮะเข้มแข็งจริงๆหัวหินท่านนายอำเภอไปไหนฮะวันนี้
ท่านนายอำเภอตัวจริงยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเหรอครับอ๋อ
ครับยังรอแต่งตั้งอยู่
รอแต่งตั้งท่านปลัดก็รักษาการใช่ไหม
ผมรับมอบหมายอีกทีนึงครับ
รับมอบหมายอีกทีนะครับอ๋อ ขอบคุณมากนะเข้มแข็งจริง แล้วประจวบนี่ไม่รู้นี่จะบอกไงเนี่ยนะฮะกระทรวงมหาดไทยเขาคัดหน้าตาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะทุกอำเภอเลยโอ้โหเจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยทั้งหล่อทั้งสวยกันทุกคนเลย นี่ฮะ คุณพี่บอกด้วยนะอย่าใส่ปัจจัยนะพี่บอกด้วยนะอยู่ข้างหน้า บอกอย่าใส่ปัจจัยแล้วก็ให้ยกของคอยเลยพี่เพื่อความรวดเร็วให้ยกของคอยเลย อย่างนี้จับเลยฮะเป็นแถวเริ่มเลยนะนี่สาธุฮะ โอ้น้ำมาเรียงเป็นตับเลย นะเดี๋ยวผมคงจะเดินไปถึงแค่สะพานลอยนะฮะคงต้องหยุดเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็ภารกิจต่อ นะฮะใครที่ติดตามชมผ่านไลฟ์สดก็รอสักครู่หรือใครจะดู YouTube ก็ไปดูช่องของคุณตั้มดำซิ่งเอา นะฮะเดี๋ยวตั้มดำซิ่งเนี่ยเขาถ่ายนะฮะแล้วคอยดูแลหลวงตาอยู่ข้างหลังด้วย โอ้อนุโมทนาบุญด้วยฮะพระไตรพระไตรตวิ ผ้าแพรวิผ้าแพรผ้าแพรด้วย สาธุอันนี้ถวายเรื่องกลับผ้า เอากลับโอเค สาธุครับสาธุ จะหยุดไลฟ์แล้ว
ว่า
เดี๋ยวไลฟ์ต่อสักชั่วโมงให้ไลฟ์นะ
ใช่
เดี๋ยวให้ คุณวิเชียงรายบุรีนะฮะเดินไลฟ์สดต่อในช่วงที่สองนะฮะ เดินวันนี้พร้อมไหมฮะพร้อมเดินไหมฮะวันนี้
สุด
ถ้าโดนฝนนี่เป็นไงฮะสู้ไหม
ๆว้ายไม่มีกลัว
ไม่มีกลัวโดนแดดเป็นไงฮะ
ไม่มีถอย
ไม่มีถอยนะฮะนี่วิเชียงรายบุรี แน่นอนนะฮะ
โอ้ 2,000 กว่าโลแล้วเดิน
2,000 กว่าโลที่เดินมานี่เพราะกระท่อมล้วนๆไม่ใช่ฮะเพราะใจล้วนๆแม่ผมนี่พูดไม่ดีเลย โอ้ขอโทษนะฮะเดี๋ยวโดนฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอีกแม่ พูดผิดนะฮะ อันนี้ผู้หญิงเหรอฮะเนี่ยนึกว่าผู้ชาย
อุ้ย หนูออกจากกระตาหวาน
อะไรนะฮะ
หน้าตาหนูออกจะหวาน
ออกจากตาหวานโอ้โหใครจะไปจ้องดูตาขนาดนั้นถ้าจ้องดูขนาดนั้นก็หื่นแล้วล่ะ
จ้องแล้วแหละ
โอ้โหนี่ ยังไงกันฮะเนี่ยมากันนั่งอยู่ตลอดทางเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ 7:08 น.วันที่ 10 ธันวาคม 2564 นะฮะ ข้างหน้านี่เป็นโรงพยาบาลอะไรฮะคุณวิช่วยดูหน่อยดิ
โรงพยาบาลหัวหินครับ
อ๋อโรงพยาบาลหัวหินสายตาผมก็ไม่ค่อยดีกินแต่หมูแต่เป็ดแต่ไก่ไม่ได้กินผักบุ้งมานานแล้วนะฮะ
ไม่ได้กินแบรนด์รังนกอะไร
อ้าวเหลือระยะทางอีกประมาณ300 เมตรกับอีก2 ก้าวครึ่งนะฮะก็จะถึงสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลหัวหินแล้ว ตั้ม เย็นๆ
มอเลยมุมมา
อ่ะเอาไปหนึ่งขวดพี่กินยัง
ปวดแล้ว
<laughs> สำหรับพี่น้องประชาชนนะฮะชาวหัวหิน นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดนะมานั่งรอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นอยู่นะฮะ ก็ประชาสัมพันธ์กันหน่อยอย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะฮะ แล้วก็อย่านำเงินทองมานะครับมาถวายท่านจะฝากทำบุญอะไรก็ไม่ได้นะฮะมาฝากกับลูกศิษย์ก็ไม่ได้ นี่ฮะตอนนี้ท่าน เดินผ่านด้านหน้าของโรงพยาบาลหัวหินแล้วนะฮะ หลวงตาท่านหันไปมองป้ายนะฮะ ถือหน่อยถือหน่อย ถือเฉยถือข้างถือข้างไอ้ ขอจำโค้ดก่อน
เป็นนี้ปกตินะ
0710ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านโรงพยาบาลหัวหิน เอ้า ทำไมไม่ขึ้นลงมา โอเคขึ้นละ ปึ๊บไปแล้ว thank you ครับสำหรับตอนนี้นะฮะหลวงตาบุญชื่นก็เดินธุดงค์ผ่านหน้าโรงพยาบาลหัวหินแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนที่ รอกราบไหว้ นะครับถวายสิ่งของต่างๆนะครับก็เตรียมตัวกันนะครับ ใครที่มานั่งกราบไหว้ขอพรก็อย่านำปัจจัยมาถวายนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีของมาถวายหลายคนบอกต้องไปหาซื้อน้ำซื้อขนมนมเนย ไม่ต้องนะครับ ความศรัทธาของคนนะฮะอยู่ที่จิตใจนะครับไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาถวายท่านนะครับก็มากราบไหว้ขอพรท่านได้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่นะฮะทั้ง800กว่าคนขอบคุณมาก แม้ว่ามันจะน้อยไปหน่อยแต่ก็ยังดีใจนะที่มีคนดู เดี๋ยวผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวกลับไปภารกิจที่วัดก่อนนะฮะเพราะต้องเดินอีกไกล <laughs> เดินมาก็ต้องเดินกลับด้วยนะฮะอยู่ปากซอยหัวหิน10แล้วนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวครับสวัสดีทุกท่านครับ